คุณผู้ชมครับในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนปีนี้ก็จะตรงกับช่วงวันสงกรานต์พอดีนะครับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงโดยท่านพลโทศานติสกุลนาคแม่ทัพภาคที่สี่ก็จึงได้เน้นย้ำให้หน่วยกำลังในพื้นที่ได้มีการเข้มงวดกวดขันในการดูแลตรวจตรายานพาหนะและก็บุคคลที่สัญจรไปมานะครับเพื่อที่จะป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีลงมือก่อเหตุในช่วงที่เป็นเทศกาลสำคัญของพี่น้องชาวไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือมุสลิมนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นถ้าหากว่ามีเหตุอะไรขึ้นมาในช่วงที่ว่าเป็นเทศกาลสำคัญของพี่น้องชาวไทยทั้งสองศาสนาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นของการท่องเที่ยวการลงทุนการเดินทางต่างๆครับ
นะครับที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่าเราแค่ระวัง
ในจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ก็ยังเกิดขึ้นมาอย่างประปรายนะครับโดยเฉพาะในห้วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาและต้นสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่สิบวันสุดท้าย
นะครับไม่ให้ระแวงนะครับ
ในส่วนของการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่พลโทศานติสกุลนาคแม่ทัพภาคที่สี่และก็ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็บอกว่าได้เน้นย้ำเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาให้เฝ้าระวังไม่ให้ระแวงนะครับเพิ่มเติมการเฝ้าระวังการก่อเหตุในพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับโดยเน้นที่กำลังคนประชาชนในพื้นที่มีการออกตรวจย้ำสม่ำเสมอมีการจัดชุดลาดตระเวนเดินเท้าเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในช่วงที่เป็นช่วงท้ายๆของเดือนรอมฎอน ซึ่งในช่วงท้ายนี้ก็จะไปตรงกับในวันสงกรานต์ช่วงวันสงกรานต์พอดีนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่าได้พูดคุยกับทุกจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้การตำรวจนะครับก็ขอให้ช่วยดูแลและก็ให้ตรวจเข้มในช่วงนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะด่านตรวจจุดตรวจที่ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นด่านอำนวยความสะดวกก็ให้มีการอำนวยความสะดวกด้วยนะครับมีการดูแลให้กับประชาชนด้วยส่วนการพูดคุยสันตินั้นก็มีคณะที่ไปมาเลเซียก็พร้อมที่จะพูดคุยแต่ก็มองว่าการเกิดสันติสุขเราก็จะต้องไม่มองเฉพาะเดือนรอมฎอนก็จะต้องเป็นตลอดไปนะครับรอมฎอนหรือสงกรานต์ก็ต้องการสันติสุขดังนั้นจึงเน้นที่เรื่องของความสันติสุขและอย่างยั่งยืน โดยได้เน้นย้ำไปทุกภาคส่วนให้มีการพบปะพูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิคนะฮะหรือว่าส่วนไหนก็ตามให้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ก็พร้อมที่จะพูดคุยเสมอนะครับพร้อมที่จะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เกิดความสงบมากยิ่งขึ้น แต่หลังจากนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกรอบว่าจะมีการพูดคุยกันอีกเมื่อไหร่นะครับแต่ก็น่าจะเป็นช่วงหลังเดือนรอมฎอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องมีการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ให้เกิดเหตุขึ้นน้อยที่สุดนะครับ
เน้นย้ำกำลังคนเน้นย้ำประชาชนในพื้นที่นะครับมีการออกตรวจอย่างสม่ำเสมอมีการจัดชุดลาดตระเวนเดินเท้าเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในห้วง ท้ายๆของรอมฎอน ซึ่งในท้ายช่วงนี้จะตรงกับช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ ซึ่งเราก็ได้คุยกับทุกจังหวัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าการจังหวัด ได้พูดคุยกับผู้การตำรวจนะครับ ให้ช่วยกันสอดส่องดูแลและตรวจเข้มในห่วงนี้อย่างเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ด่านตรวจต่างด่านต่างๆ จุดตรวจต่างๆ ที่ปรับมาเป็นด่านตรวจ อำนวยความสะดวก ก็มีการอำนวยความสะดวกด้วย แล้วก็มีการดูแลให้กับประชาชนด้วยครับหลังจากนี้เราก็ต้อง มามาคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าจะมีการพูดคุยในเรื่องทางเทคนิคกันอีกเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงหลังรอมฎอนในช่วงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็จะดูแลความปลอดภัยพยายามไม่ให้เกิดเหตุ แต่ต้องฝากพี่น้องประชาชนด้วยว่าหากพบสิ่งใดผิดปกติในพื้นที่นะครับ ก็ขอให้ช่วยแจ้งเตือนกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ที่สุด โดยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันและป้องปรามเหตุที่จะมันเกิดขึ้นครับ
ครับท่านแม่ทัพภาคที่สี่ก็ฝากมายังพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับว่าหากพบสิ่งแปลกปลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะวัตถุต่างๆรวมทั้งบุคคลแปลกหน้าทั้งหลายนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดและก็รวดเร็วที่สุดทั้งนี้เพื่อที่จะป้องกันการก่อเหตุนะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดๆก็ตามเพื่อความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ